ได้
โดยโดย
<laughs>
ดินดินหม้องนี้บ่เอื้อยที่ว่าเพิ่นซื้อให้
แม่น
อื
อืม
ม
กว้างปานใดเอื้อย
กว้างทางพู้นสิบห้า ทางหน้าสิบสอง
อืมหน้าสิบสอง
ทางยาว
ความกว้างนี่สิบ
ทางยาวสิบหก
กว้าง
สอง
กว้างสิบสอง
ความยาวนี่ซาวสะฮะ
ยาวสิบห้า ยี่สิบห้าบ่
ซาวซาวห้าบ่คือซาวหกนี่ซาวหก
สิบหก
ยี่สิบหก
ความยาวน่ะซาวหกความกว้างน่ะสิบสิบสอง
อืม
โดย
โดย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 
อืมสิบสองพี่น้องเอ้ย
อืม
ถือว่ากว้าง
อ่าเด้อเอามื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมาคืออยู่กกไม้กกตอกกกม่วงไว้ซั่นปานนี้อาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาหาทางเอื้อยแต๋วพี่น้องเอ้ยมาแสดงความยินดีเนาะทางเอื้อยเพิ่นเนาะที่ว่าได้ที่ดินใหม่เนาะทางทีมงานอ้ายเตียงเพิ่นได้ซื้อดินไว้ให้ทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิมาอัปเดตเนาะว่าที่ดินเอื้อยเพิ่นมันประมาณใดเนาะอ่าก็ยังบ่ฮู้ว่าซะเดะกับพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็สิไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีอกดีใจนำเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าเอื้อยเพิ่นอ่าได้ที่ดอกที่ดินแล้วพี่น้องเนาะก็ดีมกดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งรับชมนำกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าตัวผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด้อพี่น้องเอ้ยไปเอาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็มาอัปเดตทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็มาแสดงความยินดีเนาะพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางเอื้อยแต๋วหรือว่าเอื้อยจอยเนาะที่ว่าเพิ่นได้ดินได้ที่ได้ฐานแล้วเนาะก็มานี่ก็น่าจะเป็นรถบ่เซียงพี่น้องเอ้ยทางบ่เซียงกำลังอ่าอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันนั้นก็รถหัวหน้าเราพี่น้องเอ้ยหัวหน้าทีมงานเราบ่แซนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> สบายดีเนาะทางวัสดีพี่น้องเอ้ย
โอ้สบายดีเนาะ โดยโดยโดย ได้บ่แซนมื้อนี้
มานำกันคือเก่ามื้อนี้เนาะแต่ว่าฝนตกจักมื้อนี้เนาะ
ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้บ่แซนเอ้ย
เนาะ
เฮาสิบ่
ทำทีทำทีใหม่อันไอ้แต๋วบ่เนาะ
น่าสิแม่นบ่จักเนาะ
<laughs> พอดีว่ามา
อ๋อ
อ่าเยี่ยมยามทางอันไอ้แต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
ที่อาจจะว่าอยู่นี่บ่จักเนาะอยู่ไสบุนี่เนาะ
ก็ยัง
แยกทางเลยบ่จักเนาะคักได้ซะเนาะ
ยังบ่รู้เนาะว่าแซนว่าอยู่หม้องใดเนาะ
โดยถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเอ๊ะอันนี้วัดบ่อันนี้มีบ่วัดหน้า
โดยโดยโดย ไสอันนี้บ่แม่นนะบ่แซน
แม่นบ่ ฮะ
เรือนคนล่ะวะ
แม่นอยู่เดะคือสิแม่นตัวหน้าวัดเด้
แม่นแม่นบัดบ่นี่
อืมนี่แม่นวัดข้อยเบิ่ง
อ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
กำลังเนาะเออบ่บ่ข้อยได้ยินแต่เพิ่นเว้าอยู่ว่าตัวหน้าวัดตัวหน้าวัดข้อยก็เลยว่าเอ้าไสวัดอยู่ไสวะนะ
โอ้ อ๋อวัดวัดวัดอยู่นี่บ่
เออ คือสิแม่นไปเบิ่งนี่นะมีผ้าคลุมเบิ่งอยู่เด้แดงๆอยู่
อ๋อ ผ้าคลุมบ่บ่แสนน่ะ
อ่า เอาวัดว่าเพิ่นมันก็กำลังสร้างกำลังพัฒนาไปมันก็
เออเพิ่นกำลังสร้างเนาะ
สิบ่คืออันคือ <laughs> ทั่วไปปานใดเดะเนาะ
โดยโดย
คือสิแม่นแต่เบิ่งนี่
โดย อื
เออ
ม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อา
ก็มายินดีนำเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็
โดย โดย
เมื่อวานนี้ก็มาก็ยังบ่ทันได้เพิ่นยังบ่ได้ซื้อเด้เมื่อวานนี้เนาะอ่ามีแต่ว่ารู้ข่าวว่าเออมื้อนี้มีลุ้นแล้วว่าซั่นนะ
โดย โดย
แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี้ถือว่าเพิ่นพากันซื้อเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย แต่เรื่องราคงราคาเนี่ยเราก็ต้องถามนำเอื้อยจ้อยเพิ่นเนาะ
แม่นๆถ้าถามเบิ่งนำกันแม่น <laughs> ว่าสิเป็นจั่งใดนะ
ว่าประ แม่นพี่น้องเอ้ย เราก็ยังบ่รู้ทางแน่ชัดเนาะ
อ่า
เอาๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าถ้าถามเบิ่งอีกก่อนว่าเพิ่นสิว่ามันสิราคาเท่าใดเราเองก็บ่บ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นเดะเพราะว่านี่มีแต่เห็นเพิ่น
โดย
อ่าเพิ่นเบิ่งแบบผ่านๆเนาะ
โดย โดย
<laughs> ส่วนเบิ่งเบิ่งหลายแล้วบ่บ่รู้เบิดเลยฮ้วยบ่จักสิถามจั่งใดแหน่เนาะ
โดยเนาะ <chuckles>
อ่าต้องต้องมาถามเบิ่งด้วยตนเองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยเนาะ
<laughs> เอาอย่างนี้ไปก็พู้นแหล้วเราก็ไปเวียกไปงานต่ออาจสิได้ลงทางบ้านโพนสิมนำแหน่มื้อนี้นะ
บ้านโพนสิน
อ่ามามานี่ก่อนมา
อืม
ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็กลับออกไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย โดยเนาะ อ่ะ ไปเวียกไปงานต่อคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> โดยโดยโดย
เอาๆฝากเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดยมานำกันคือเก่าไปนำกันคือเก่ามื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเนาะ โดยโดย
<laughs> พากันโอ้มีเอ่อจั่งใดบุนี่เนาะมีหยังมีร่มมีเงาคักกว่าเก่าอีกบัดนี้เนาะ
เนาะ อ๋อผมกกไม้บักใหญ่บัดนี้เนาะ
ร่มเป็นเปื่อย เออ
อันนี้เพิ่นเอิ้น เอิ้นกกหยังบ่แสนนี่
ฮะ
กกตัวนี้
บ่เปื่อยบ่
กกเปื่อย อันตัวนี้เด้อซะ
ไส
นี่ข้างๆนี่ยัง
อันนั้นบ่
แม่นนี่
กกเอ่อจั่งว่าเด้อบ่รู้ตัวนี้
หยังเนาะ อ๋อ
<laughs>
บ่รู้เดะ
เออ
แต่ว่ามันคือสิ หมากมันคือสิกินได้เนาะ เบิ่งกก
อา
อ๋อ พี่น้องเนาะ
มาถามนำกันพี่น้องเอ้ย
โดย โดยเนาะ
เนาะอันนี้ก็อ๋อหลายมาเห็นหลายคนแล้วมื้อนี้ก็เห็นลุงเพิ่มสาวบุญแหน่ที่ว่ามาพ้อกันมื้อนี้นะเนาะแล้วก็อ่าทางบ่เชียงนำแหน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังเข้าไปโอ้ไปลมไปถามได้อยู่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย โดย
เพิ่นก็ถือว่ามาแต่เช้าอีหลีเดะเพิ่นมา
โดย
มาอั่นถางป่าเดะอ่าในที่ใหม่นั้นอยู่บ่ได้ตินอนบ่หลับติบัดนี้จ้ะ
โดยเนาะ
<laughs> ตื่นแต่เช้าอีกคือเก่าบัดนี้
<chuckles> คือว่าเนาะดีใจพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออเพิ่นอยากมาอั่นอ่าถางนี่เด้อยากมาถางให้มันสะอาดเนาะ
ทางที่ สถานที่เนาะ
อ่าสถานที่ครับโอ้เนาะถ้าเบิ่งนำกันพู้นแหละบัดจั่งเข้าไปเลาะเบิ่งเนาะ
โดย โดย โดย
ว่าสิกว้างส่ำใดพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่า
อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องไปถามทางเอื้อยแต๋วหรือว่าเอื้อยจ้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ไปโปรดไปเบิ่งนำกันเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่า พี่น้องเอ้ย มานี่ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเนาะ อ้าว บาดนี้คือมีเสาบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อ พี่น้องเอ้ย ได้ดินแล้วก็มีเสาพร้อมเนาะ อ้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเนาะ โอ้ กกไม้กี่บาทนี่ อืม ที่ว่าดินตัวนี้บ่เนาะพี่น้องพี่น้องเนาะ ที่ว่าทางเพิ่นซื้อเนาะ เราต้องไปถามทางเอื้อยแต๋วเนาะหรือว่าเอื้อยจ้อยเอ้ย อืม ติบข้าวใหญ่พี่น้อง
ทางเอื้อยแน่เนาะ
แล้วก็ปิ้ง ปิ้งปลาบ่พี่น้อง อืม กับข้าวเช้าเอื้อยเพิ่นได้หยังเนาะ
ใช้แน่เขามาหามื้อนี้
อื
แต่เช้า
ม อือ
หลาย
พี่น้องเอ้ย อ่า มีแกงหยังน้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ว่าให้ไปถามก่อน
อืม พี่น้องแกงหยังเนาะ ขออนุญาตเอื้อยเด้อ
ต้มหม้อต้มหม้อน้ำไหม้บ่นี่
ปอหน่อหม้อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไล่
อ๋อตั้งน้ำ
เออเนาะ อืมๆๆหม้อยังชัดตัวนี้พี่น้องเอ้ย
พอพอต้มแล้วเนาะโอ้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
เนาะ เฮ็ด โอ้ ยังอันนี่ลาบซีนบ่นี่
ยาว
อ้าวนึกว่าลาบซีนโอ้บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
ไปหาคนหม้อมาแต่จักเนาะหิวข้าวแล้วบ่จักเนาะบัดนี้
หิวข้าวพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวเช้า <laughs> อ๋อเนาะๆๆโดยโดยโดยเดี๋ยวทางทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ
หิวข้าวแล้วบ่จักเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยว่าจัง เออเรื่องข้าวเช้าแล้วบ่
หมากได้ไหม้พี่น้องเอ้ยตะกี้ว่าลาบซีน
อ่าได้ได้หยังให้เพิ่นกินมื้อนี้
โดยโดยโดย
ปิ้งเสียงจะเข้า
ปิ้งปิ้งซี้นเนาะ
เออสบายดีเนาะสบายดีเด้อสบายดีอีกรอบบ่แซนโดยโดยโดย
อ๋อโดย สบายดีเนาะสบายดีเทื่อเทื่อรอบสองเนาะ
รอบสอง
รอบสองเลยเดะ
โดยโดย
<laughs>
ดินดินหม้องนี้บ่เอื้อยที่ว่าเพิ่นซื้อให้
แม่น
อื
อืม
ม
กว้างปานใดเอื้อย
กว้าง ทางพู้นสิบห้า ทางหน้าสิบสอง
อืมหน้าสิบสอง
ทางยาว ทางยาว
ความกว้างนี่
กว้าง
สิบหก
สิบสอง
กว้างสิบสอง
ความยาวนี่ซาวสะฮะ
ยาวสิบห้า สิบห้าบ่
ซาวซาวห้าบ่คือซาวหกนี่ซาวหก
สิบหก
สิบหก
ความยาวน่ะซาวหกความกว้างน่ะสิบ
อืม
สิบสอง
โดย
โดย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 
อืมสิบสองพี่น้องเอ้ย
อืม
ถือว่ากว้างเติบเลยเนาะว่าซะดีเนาะ
โดยโดยกว้างเลย
มาให้เจ้าจับกล้องข้อยด้วยเด้อ
โดยโดยเอาจัดไปพี่น้องเอ้ย
<laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เนาะมา ถามไถ่คือเก่าพี่น้องเนาะตามเคย <laughs>
โดยโดยก็มาแสดงความยินดีเนาะว่าแซน
รุ่นอยู่ได้ว่านี่แหละเนาะเห็นเบิ่งในคลิปป๊าโธ่ว่า อ่ารุ่นอยู่พี่น้องเนาะก็ถือว่าเอ้า ดีใจนำโอ้นี่บ่ที่ว่าหน้าวัดน่ะ
โดย
โอ้วัดใหม่บ่นี่เอ้ยจ้ะ อืมว่าอยู่ได้ยินเพิ่นเว้าว่าแต่อยู่ในวัดหน้าวัดเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นวัดอันนั้นนึกว่าเป็นเรือนคนแต่บ่แม่นเนาะ
อืม นี่พี่น้องเอ้ย
เป็นวัดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังสิสร้างเด้นี่เนาะ อืม เป็นวัดตั้งใหม่บ่ถึงปีแล้ววัดแต่โดนแล้วบ่
ก็หลายปีอยู่
หลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังแบบอ่าเริ่มพัฒนาสร้างไปเนาะ
โดย
อ๋อ โดยๆๆเอ้ย เนาะ อืมมื้อนี้ก็สิเฮ็ดหยังเกาะมื้อนี้ทางเอื้อย
อ๋อ
นี่บ่สิเริ่มทางพู้นแหล้วเนาะ
โดย
เอ่อเป็นอันนี้ได้ที่ว่าทางเอื้อยเพิ่นว่ามันอยากรกอันทาง อ่าทางทางหลังนิดหนึ่งเนาะ อ่าแต่ว่าทางฝั่งนั้นไปบ่แม่นเนาะแม่นบ่ขาหลักตัวเราแนมเห็นนี่บ่
โดย บ่ฮอดหลักรั้ว
อ๋อ ยังบ่ทันฮอดบ่
บ่ บ่ฮอด
อ๋อเป็นทางบ่เป็นจงทางบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ จ่งไว้ซื่อ
อ้าว ยังยังบ่ฮอดลักหัวเนาะ
แล้วคิดว่าคิดว่าฮอดดอกหัวเนาะ
อ่าบัดนี้ อีกอีกเหลืออีกหน่อยหนึ่งลักหัวน่ะมันมันสิเพิ่นสิเฮ็ดหยังบัดนี้
ก็บ่รู้นำเพิ่น
หรือว่าเพิ่นจงไว้ทางบ่ทางก็บ่แม่นบ่
บ่
แต่ว่าทางบ่จักหัวซอดแล้วนี่นะอันฝั่งพู้นไปอีกเป็นที่ไผซะ
อือ
ที่ผู้นี้บ่
อือ
โอ้
สามเจ้า
ที่สามเจ้า
นี่ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้โดยๆๆอาถือว่าถือกับต่อนี่เลยบ่นี่
ไกล
แม่นบ่ไกลไกลพู้นอีกหน่อยหนึ่งเนาะอืมถือว่าที่ทางก็ถือว่าเหมาะเนาะเหมาะดีพี่น้องเอ้ยใกล้อ่าถนนหนทางพอดีเลยในอนาคตก็ฮ้วยมีเรือนมีชานก็เ
ใช้ทาง
แนมเห็นเลย
ฮ็ด แนมเห็นเลย
เลย
หัก
ถือว่าค้าขายหยังก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ามาค้ามาขายก็มีหยังก็คือว่าโอเคเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะมันมันทำเลมันก็ได้แบบว่ามันเหมาะกับทางมันก็ง่ายเราสิค้าขายหยังมันก็ง่ายเนาะก็คือว่าเรือนแบบเดินอยู่ในโซนแบบอยู่ในในซี้อะนะมันก็สิสิยากแหน่เนาะ
โดย โดย
อันนี้ถือว่าเหมาะเลยให้ดินมักบ่นี่มักบ่
มัก
ถือว่าพอใจแล้วนี่เนาะเออ
เคยอยู่นี่
ฮะ
เคยมัก
เอ้าคือว่าคือว่าเคยอยู่นี่เคยมาอยู่นี่บ่แต่ก่อนนี่น่ะเออเคยมาอยู่นี่แล้วก็ได้ย้ำย้ายออกไปอีกแล้วก็มาบัดนี้ได้มาอยู่อีหลีบัดนี้
เป็นเรือน เลย เลย
แต่กี้ แต่กี้อยู่นี่จักจักปีเอื้อย
<laughs> คือสิบ่ได้ย้ายแล้วมั้งบัดนี้เนาะ
เอื้อย
<laughs>
บ่อน บ่อนเรือนเขาเจ้าอยู่แต่น้อย
อยู่แต่น้อย
เออ
เลย
บ่บ่เรือนนี่บ่
เลย
แต่ก่อนน่ะอยู่นี่แต่แต่น้อยเลย
อืม
เลย แต่
แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่
ยามมื้อนี้อยู่
แต่ก็เคยอยู่
อยู่นี่ อยู่นี่จักปีเอื้อยอยู่นี่ อยู่หม้องนี้
อยู่แต่น้อยคือกัน
แต่น้อยคือกัน
อยู่แต่น้อยคือกัน
เลย
อืม
เออยังยังมีอัน
แต่
ยังมี
อ่าร่องรอยอยู่เลย
โดย โดยเนาะ
อันนี้คือพ่อกับแม่คุมื้อนี้เขามาอยู่
อ๋อแล้วก็ย้ำย้ายออกไปอีกบัดนี้เนาะอ๋อ
โดย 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 นี่พี่น้องเอ้ย ร่องรอย
แม่เก่าก็ย้าย แม่ใหม่ก็ย้าย
อืมทั้งทั้งแม่เก่าแม่ใหม่ย้ายย้ายไปเลยเนาะ
เลย ย้ายทั่วบ้านเลย
โอ้ยเพื่อสิได้อ่ามีที่มีทางเป็นของตัวเองก็บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าแล้วเราเรื่องอ่าเงินคำเนาะเราหามาได้ก็บ่แม่นสิว่าถ้าถ้าว่าพอได้แต่แบบอ่าจุนเจือในครอบครัวตัวเองเนาะแต่ว่าเราสิซื้อแบบของใหญ่ซี้น่ะยากเดะเนาะ
นี่
เคยไปไทยบ่เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่
ไป
เคยไปเนาะ
ไปสามปี
สามปีอ๋อแต่ก็บ่พอบ่ได้ก็บ่ได้เงินเงิน
บ่ได้เงิน
อืม
ตอนนั้นเงินบ่แพง
อืม
อืม
ได้มาเราก็พอได้แต่แบบบ่พอสิได้เก็บเป็นอ่าเป็นก้อนมาซื้อที่มาซื้อทางมานำอะไรกันเนาะ
อืม
เออพอได้แต่ใช้
พอจะได้กิน
ก็ปันกันกับพ่อแม่
จ่าย
ใช้จ่าย
ก็หมดแล้ว
อืมโดยโดยเนาะเอ้าก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะทางมื้อนี้ก็ถือว่าความใฝ่ฝันทางเอื้อยเพิ่นเป็นจริงแล้วเนาะแต่ยังแต่เรื่องเรื่องเสาเรื่องเป็นจั่งใดเรื่องเรือนเรื่องชานเด้บัดนี้มีข่าวจั่งใดแหน่แล้ว
แม่ ยังบ่มี
ยังบ่มีเนาะ
ยังบ่ทันคิด
ฮะ
ยังบ่ทันคิด
ยังบ่ทันคิดเรื่องเรือนตอนนี้
ได้ส่ำนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
ได้ได้เรือนนี่ก็ได้ที่นี่ก็ถือว่ายังตื่นเต้นถือว่าดีใจ
ดีใจเด้อเนาะ
เลย
สุดแล้วนี่เนาะ
แม่น
โดยโดย
อาถ้าว่าอ่าถ้ามีข่าวดีเรื่องเรือนเรื่องชานเด้จ้ะ
ก็ เอ้า
ก็ก็
<chuckles>
แต่ว่าก็คันคือว่ามันยังบ่ทันได้มีงบมีหยังสร้างให้เราก็ค่อยอยู่ไปค่อยเฮ็ดค่อยหาไปเนาะ
โดย
เออ โดยโดยว่าแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นนั้นได้ที่ก็อ่าพอใจหรือว่าภูมิใจสุดแล้วเนาะ
แม่น
ที่ผ่านมาเราก็บ่มีหยังเนาะเราก็บ่มีหยังหั้นนะพี่น้องเนาะอันนี้ยิ่งได้ที่ได้ทางนี่ก็แฮ่งดีใจแฮ่งนั่นเลยบัดนี้เนาะแต่ว่าเรื่องเรือนเรื่องชานนี่ก็ยังบ่ทันได้คิดตอนนี้
แม่น
อ่าถ้าว่ามีผู้ช่วยก็ก็ก็ดีใจเนาะเออ
โดย
<laughs> ก็บ่ได้ว่าบ่เอาเนาะ <laughs> ก็คือว่ามีผู้ช่วยก็ดีก็แฮ่งดีเนาะถ้าว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นอยากอยากเฮ็ดอยากสร้างให้ก็เราก็เราก็ดีใจเนาะอืมถ้าว่ามันยังบ่ทันได้มีก็ค่อยพู้นแหละเนาะลูกเต้าใหญ่ในอนาคตต่อไปก็จั่งค่อยเก็บค่อยหาไปเนาะ
โดย โดย
โดยโดยโดยก็อ่ามีมีที่พออันแบบว่าอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็ดีใจแล้วนะว่าแล้วก็เนาะอ่าเราปลูกตูบปลูกหยังอยู่ก็พอพออยู่ได้แล้วก็อยู่ไปได้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเออโดยโดยอันนี้แบบใดบัดนี้สิเริ่มต้นจั่งใดบัดมามาอยู่นี่ย้าน
สิปลูกผัก
สิปลูกผัก
โดย
น้ำเด้นะน้ำเด้น้ำบาดาลเนาะอืมเจาะได้เจาะได้บ่อยู่ทางบ้านนี่
ได้
ได้เนาะถือว่ามีน้ำเนาะ
อืม
อืมโดยโดยโดยอ่าแต่ว่าถ้าฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเรื่องงบเจาะน้ำเจาะในหรือว่าเรื่องช่วงเรื่องเสานี่เด้ซะรู้แล้วบ่
บ่ทันรู้ทันมี
ยังบ่ทันได้รู้เนาะยังบ่ทันได้มีตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
มีแต่ถ้าลุ้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่าทางทางอันทางใดมาแจ้งเรื่องข่าวเรื่องสงเรื่องเสาก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าลุ้นเบิ่งนำกัน <laughs> เนาะพี่น้องว่าสิได้ส่ำใดหั้นนะแต่แต่ที่หลักๆอีหลีก็ทางเอื้อยเพิ่นน่ะได้ที่นี่ก็ถือว่าภูมิใจสุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจสุดแล้วเนาะอ่าหลายคนเมื่อวานนี้เนาะ
อืม
<laughs> เพิ่นสิแล้วก็ถือว่าเติบหนึ่งเลยเนาะเออโดยๆอ่าไปซะไปไปนั่งอยู่ร่มก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมันยืนโดนแล้วก็เมื่อยขาแล้วนี่เนาะ
โอ้ยบ่เขียนบ่แสนเมื่อยขาแล้ว
เมื่อยขา
<laughs> อ๋อกกไม้นี่ก็แม่นบ่เอ่ยนี่
แม่น
กกไม้นี่ก็ต้องได้ตัดออกเลยเนาะตัดบ่
เสาก็สิเอาเสานั้นมาบ่สิเอาสิเอาเสามามาเฮ็ดอยู่ก่อนบ่หรือว่าแนวใดสิสิย้ายมาเลยบ่นี่
บ่ อยู่หั้นก่อน
อยู่หั้นก่อน
อยู่อยู่หั้นก่อนบ่
โดย
สิให้สิเฮ็ดมาเฮ็ดนี่แล้วก่อนแม่นบ่สิมาเฮ็ดหม้องหม้องพักหม้องเซาแล้วแล้วก็จั่งจั่งย้ายมาอยู่เนาะสิเอาไม้ตัวอยู่หั้นบ่มา
โดย
อ๋อมามาอยู่พอได้อ่าอ่าเอามาเฮ็ดเนาะเฮ็ดให้แล้วก่อนแล้วก็จั่งจั่งย้ายมาบัดนี้เนาะอ่าต้นหยังจ๊ะนี่
ปลูกหมากไผ่
โอ
ฮะ
้
กกหมากหยังนะ
กกบักไผ่
กกหมากไผ่
อืม
อ๋อ
ไผ่คักแล้วซั้นเนาะอันนี้
ว่าแล้วถามกับว่าแสนอยู่กกอิหยังว่าแสนก็ยังบ่รู้พี่น้อง <laughs> รู้แล้วเนาะ
อ๋อ ก็คักแล้วนี่เนาะฮอดยามมันก็ว่าสิเป็นพวงสิลืออยู่บ่อันนี้เนาะ
เนาะ
หลาย ดก
เราสิบักเบิดอยู่บ่เนี่ยคันบักก็สิง่ามันออกอย่างเงี้ยนี่เนาะ
อืม
สิบหยัง
สิง่าข้างนี้นะแต่ว่านี้เราก็ปล่อยก่อนเนาะ
อื
โดย
มกกหมากไผ่เนาะพี่น้อง
เออ
บ่มีแต่กกหมากพายบ่แสนมีกกหมากได้ไม้พู้
ใช่
หมากดินฟ้าพู้
หม้อดินฟ้าเนาะ
ว้าพี่น้องเอ้ย
คักหลายคักหลายเนาะ
คักหลาย
เอาใส่พี่น้องเนาะทางบ่แสนมามื้อนี้ก็โอ้นั่นบ่กี่ๆน่ะเพิ่นไปไปเสียหญ้ามันบ่เนาะ
<laughs>
ช่วงเรือ
กิ๊กๆกิ๊กๆอยู่เนาะ
มามื้อนี้ก็มื้อนี้บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนในมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่าก็บ่จักสิซื้อหยังบ่แสนก็ได้พี่น้องเนาะอ่ามีแต่สินี่แหละเนาะอ่าสิเอาเงินให้ทางเอื้อยเพิ่นไว้ซื้อน้ำเย็นๆไว้กินพี่น้องเนาะถางปรุงถางป่าเมื่อยๆห้วยเนาะ
โดยๆ โดย
เด้อเด้อเนาะบ่อย่าว่าได้ว่าบ่เอาบ่ให้บ่ได้เด้เนาะ
เลย
<laughs>
เออคำว่าบ่เอาบ่ใช่ก็บ่กล้ามาหาคือกันเลยพี่น้องเนาะ
<laughs>
เออพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เพิ่นพากันไปทางใดเด้น่ะเนาะ
ช่วงเรือ
ไปบุญช่วงเรือ
อ้าว
อ้าวอยู่ทางใดก่อนน่ะ
โรงเรียน
โอ
บุญ้สงเฮยดงเห็น
อยู่โรงเรียน อ๋ออยู่โรงเรียนพุ่นอันนี้เนาะเออยังมีอีกอยู่เดะพี่น้องเนาะนึกว่า
ติเกี่ยวเบิดอะเนาะว่าแซ่น
แม่นนึกว่าเบิดแล้วเดะเนาะบางเทื่อคือว่าแล้วบางเทื่อบางหม้องก็เพิ่นเพิ่นจัดบ่บ่แม่นตรงมื้อเดียวกันเนาะ
โอ้ โดยแต่ละ
ตามบางบ้าน
อิงตามบางบ้านเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเนาะสาวแตวเด้อเอ้ยแตวเนาะไว้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อ
เลย
<laughs> มื้อนี้ว่าสิบ่ได้ซื้อหยังมาต้อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอานี่แหละเงินเดี๋ยวไว้ซื้อน้ำซื้อในเย็นๆกินถ้าเอ้ยเพิ่นอยากกินหยังก็ซื้อกินพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาเด้อเด้อจั่งใดก็คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีนำดีใจนำที่เดินทางใหม่เนาะทางเราก็สิได้เดินทางกลับคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยินดีนำเนาะ
<laughs> โดยโดยมาพอสวัสดีมาขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
โดยโดยโดย โดยขอบใจคือกันว่าแซ่นเด้อ
โดยโดย
โดยโดยโดย
โดยโดยดีใจนำทางเงินเอื้อย
เอื้อย
เอื้อยแตวพี่น้องเอ้ยเนาะเอื้อยเอื้อยเอื้อยจ้อยเนาะ
แต๋วหรือว่าเอื้อยจ้อย เนาะ โดยโดย
อ่าช่วยให้หน่อยนี่ก็คือเว้าแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทาง
โดย
เอ่อทีมงานเพิ่นก็สิเข้ามาอ่าถ้ารุ่นเบิ่งมื้อนี้เนาะสิมีข่าวดีเรื่องหยังพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เออถ้ารุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โปรดติดตามทางช่อง อ้ายๆเพิ่นเนาะอ้ายเตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ โดยโดยเอาสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้อเด้อโดยโดยโดย
หาถ่ายรูปก่อนบัดนี้
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค
อ่าตัวพี่หมากเล็บไม้
อันนี้ไม้ยังสั่งเขายังอันนี้
หรือว่าหมากลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเพื่อน แบบไหนมันไป
อื มเอาๆพี่น้องเนาะ
เอาของเจ้าของเดียวเด้อ
อ่ะถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
เออมีแต่เพื่อนเป็นแก่นเนาะ เปล่า เปล่าหน่อยไปเปิดนี่ยังเป็นตะแกรงล้วนเลยพี่น้องเนาะ
อาเด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นวัดพี่น้องเอ้ย
ได้ผ้าตู้ใหม่บ่
อ๋อวัดที่ว่าเพิ่นยังสร้างบ่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ผ้านี่โอ้ยอยู่ซื่อบ่ได้ได้พี่น้องเนาะ
โดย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 
ได้ทางได้ทางมันมืออยู่บ่นี่เนาะ
โดยโดย
โอ้โหเออเพิ่นของแกงเพิ่นอันหม้อแกงเพิ่นพี่น้องเนาะ
อืม บ่ข้อยข้อยเปิดว่าแสน
แกง หือ
ข้อยเปิดแต่วิทย์เกี่ยวลาบซี้นนะอยู่หั่นน่ะ
แน่เตาไฟเพิ่นก็คักอยู่ดีอันนี้เนาะสูตรนี้เลยอันนี้ เตาแบบบ่มีขายนี่เนาะ
เตาดินเด้อว่าเสียได้นี่
เออเตารุ่นนี้หาหาซื้อหาซื้อบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> อยากได้ต้องเฮ็ดเอง
เตาดินเตาดิน
แม่นเตารุ่นนี้น่ะหาหาซื้อบ่มีนี่เนาะ
โดยโดยโดย
โอเคโอเค อ๋อโดย
ไปบุญเนาะไปบุญทางน่ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะคนบ้านเดียวกันเด้ฮะบ่าวบัวไล
อ๋อกำลังไปบุญ แม่นอยู่ แม่นอยู่คุ้นๆหญ้าอยู่ว่าเสียเลย
อ่า บ่าวบัวไลพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพิ่นมาไล่ครอบครัวอยู่พี่บ่
อืม
โดย
โอ้ โดยโดย
เมียเพิ่นแต่ก่อนเป็นเสี่ยว
เออ
เสียกับเอื้อยบ่
พี่น้องเอ้ยเนาะก็
แม่น
โดยโดย
กำลังรู้นี่แหละกำลังรู้เห็นทาง อ่าว่าเตียงขึ้นมาก็เห็นไปกินข้าวกินน้ำอยู่เรือนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
กำลังรู้ว่าเพิ่นอ่ามีครอบครัวอยู่อยู่บ้านนี้นะเนาะ
อยู่ทาง ทางบ้านดงบักยาง
โดย โอ้ในต้นหมากไผ่คักอีหลีเนาะต้นนี้ต้องได้หาออกไว้ตัวนี้เนาะ
แม่นแหละเนาะ
เออ คือสิเป็นหมากรกอยู่เบิ่งเบิ่งตามตามที่ว่าเบิ่งกัน
เพราะว่า
ห้อยห้อยตุ่มนี่เพิ่นนี่นะ นี่
แต่ว่าเลี้ยงหมู่บ้านได้จักได้พวกนี้
อ๋อโต
แม่น
เลี้ยงหมู่บ้านได้จักเนาะเอื้อยเนาะ
เนาะ
หมดละ
เบิดบ้าน
เบิดบ้านโอ้อ๋อพี่น้องเอ้ย
เออแต่ว่าเราสิได้เราสิได้ฉีดงาตัวนี้ออก
เสาหลักของบ้านเด้นี่ <laughs>
มันมันมันมาทั้งทีเราเด้ เออมันก็ไว้ คือสิหลายปีเติบอยู่เบิ่งนี่เนาะ เบิ่งต้นเบิ่งหยังเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่มาก็เห็นโลด
ใหญ่มาก็เห็นโลด
เอ
อ๋อแสดงว่าหลายปีพี่น้องเอ้ย
อ มีร่มมีเงาดีเนาะว่าซะดีเนาะ
โดยโดย
โดยไปซะพี่น้องเอ้ยพู้
เอาพี่น้องเนาะ
อ่าฝนมืดฝนสิตกบ่คือว่ามืดหนาวนี่เนาะ โอ้มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางเอื้อยเพิ่นก็มา
อ่าอัปเดตพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะว่าเรือน อ่าดูแม่นเรือนพี่น้องดินเนาะดินทางเอื้อยแต๋วเพิ่น ทางทีมงานอ้ายเตียงเพิ่นได้ซื้อให้เนาะ อ่าก็แม่นดีอกดีใจทางเอื้อยเพิ่นนำเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าขอบมุกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางอ้ายเตียงเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าโตก็ดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นได้ดินได้นั่งหยังเนาะ ฮะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าสิได้เว้าหยังบ่ถูกบ่แม่นกันเนาะ อ่าก็คำว่าสบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย